ก็อย่างที่เราย้ำมาหลายคลิปมาก ๆ และนานแล้วก็คือความสำคัญของ Personal Statement สำหรับน้อง ๆ ที่จะเข้าอยู่ใน ยู เค นะครับ
ครับ
ทีนี้อ่าน้องหลาย ๆ คนเริ่มสนใจกระตือรือร้นที่จะเขียนมากขึ้น ทีนี้คำถามต่อไปที่เริ่มกลับมาคือว่าผมจะหาวัตถุดิบในการเขียน Personal Statement จากที่ไหนดี
โอ้หรือถ้าอีกคำถามหนึ่งก็คือเราจะเขียนเกี่ยวกับอะไรดีว่างั้นจะไปเอาอะไรมาเขียนดี
โอเค ใช่ใช่คือบางคนยังเหมือนไม่รู้จะเริ่มยังไงแบบแบบคิดว่าเขียนง่าย
อืม
พอกระดาษมาวางปุ๊บกำลังจะหยิบเขียนมัน blank ไปหมด
อ่ามัน blank ไปหมด
เลยต้องการจะไปหาวัตถุดิบก่อน
อ่ะจริงๆก่อนจะไปถึงวัตถุดิบเนี่ยต้องชัดเจนก่อนว่าตกลงจะเรียนอะไร
ครับ
นะจะเอาคอร์สไหนจะเรียน engineering economic เรียนหมอหรือเรียนอะไรเนี่ย
อืม อืม
อันต่อมาจะเรียนที่ไหน
ครับ
คือมันต้องไปนั่ง research แล้วโอเคสมมติจะเรียน economics อ่ะเอาที่ไหนบ้างแต่ละที่ character เป็นยังไง
ครับ ครับ
เอาให้เห็นภาพรวมก่อนว่าคนที่เขาจะอ่านของเราเนี่ย
ครับ
เป็นใครเป็นคนประมาณไหน
อืม อืม
จากนั้นมองกลับมาที่ตัวเองละ
อืม
เพื่อจะเล่าหรือจูงใจให้คนเนี้ยรับเราเข้าไปเรียนเนี่ยเราต้องโชว์ชีวิตเรามุมไหนบ้าง
อื
งั้นคราวนี้
ม
อย่างสมมติเราบอกว่าเนี่ยเขาเป็น professor economics ที่ in economics มากๆ อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ
ครับ
แล้วอยากรับเราเข้าไปเรียนเนี่ย
อืม
เราก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยเขาน่าจะสนใจเรื่องประมาณไหน
อืม
ทีนี้ไอ้คำว่าเรื่องประมาณไหนเนี่ยมันคือหลักฐานหรือเรียกว่า evidence นะครับ evidence ก็คือเราทำอะไรมาแล้วบ้างที่เป็นการบอกว่าเราอินด้านนี้เหมือนคุณเลยนะ
ครับ อื
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เรามักจะเชียร์ให้เด็กไปทำเนี่ยอ่านหนังสือคำว่าอ่านหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่อ่านหนังสือเรียนนะครับไอ
ม ครับ
จี ซี เอส อี A level อันนั้นคุณต้องอ่านอยู่แล้ว
เป็นหน้าที่อยู่ละ
ต้องอ่านอยู่แล้ว อ่านหนังสือคือถ้าสมมติเราเรียน engineering คุณอ่านอะไรเกี่ยวกับ
ครับ
engineering บ้างนะครับ
ครับ
หนังสือก็ได้ หรือบทความ article ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ research อะไรต่างๆก็ได้
อืม ครับ
คุณอ่านอะไรมากแค่ไหนบ้าง
อือฮึ
สอง สอง ก็จะเป็นพวกประสบการณ์และพวก experience
โอเค
experience ที่ว่าเนี่ยก็อย่างเช่นพวก internship
อ๋อ
เคยไปฝึกงานไหมเคยไป work shadow ไหมเนี่ยโอ้
ฝึกงาน ครับ
engineer คนที่เป็น engineer วันๆเขาทำอะไรอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
เคยไปทำไหมหรือว่าเราไปฝึกงานพวกนี้เราได้เขียน report ตกผลึกมาไหมว่าวันนี้เราได้เรียนรู้ได้สังเกตอะไรบ้าง
อ๋อครับ ครับ
นะครับบางทีก็จะเป็น experience ที่เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเช่นการไปจอยพวกคอร์สต่างๆ อย่างการไปซัมเมอร์ใช่ครับซัมเมอร์ต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่อย่างสมมติปีนี้นะเป็นปีที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยมันติดเรื่องโควิด
ซัมเมอร์นับไหมพี่ อ่าซัมเมอร์ ครับ อือฮึ
สิบเก้า เนี่ย
อืม
คือไปซัมเมอร์ต่างประเทศเป็นไปไม่ได้หลายๆคนก็จะมีทางออกในเรื่องของการดูออนไลน์คอร์ส
หรือไปซัมเมอร์ออนไลน์ก็ได้
ออนไลน์คอร์ส ออนไลน์อ่าซัมเมอร์ออนไลน์ online training
ครับ
คืออะไรก็ได้ครับที่บอกว่าเนี่ยนอกจากเรียนหนังสือนอกจากใช้ชีวิตปกติแล้วเนี่ย
อืม
เราทำอะไรอีกบ้างเพื่อที่จะเตรียมตัวเราอินอันเนี้ยแล้วเรา
โอเค
born to be อันเนี้ยวันๆเราคิดหมกมุ่นแต่กับเรื่องเนี้ย
ครับ ครับ
คือคำว่าหมกมุ่นเนี่ยใช้ได้เลย
อืม
เอออังกฤษเนี่ยเขาชอบเด็กที่ born to be ฉะนั้นเขาต้องมองหาเด็กที่มันหมกมุ่นกับไอ้เรื่องเนี้ยที่ที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยเขาต้องการอะไรแบบนั้นฉะนั้นเราต้องไล่ไปย้อนดูแล้วครับถ้าถามว่าวัตถุดิบจะเอามาจากไหนเนี่ยย้อนไปดูในอดีตก่อน
อืม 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 ครับ
ในอดีตคุณทำอะไรมาแล้วบ้างที่มันพิสูจว่ามันจะเป็นด้านนี้
ครับ อืม
คราวนี้พอมาถึง process ตรงนี้ครับหลายๆคนจะเริ่มเจอความจริงจะเริ่มเจอความจริงว่าไม่เคยทำอะไรเลย
ครับ
ไม่ไม่เคยฝึกงาน ไม่เคยอ่านหนังสือไม่เคยอะไร
อ่าอ่า ครับ
แล้วมันจะเกิดความเป็นไปได้สองอย่างครับ อย่างแรกก็คือ
อืม
เฮ้ย เราอาจจะไม่ได้อยากเป็นไอ้นี่จริงๆก็ได้
อ่า
อันนี้อาจจะมีพ่อแม่บอกว่าเราควรเป็น
ครับ
อันนี้อาจจะเพลินเป็นเทรนด์ของโลกพอดี
ครับ
อันนี้อาจจะมีใครมาเป่าหูเราว่าเราควรเป็นเฮ้ยแต่ที่ผ่านมาเราไม่มี
อืมอืม
evidence เลยนี่หว่าอะไรเงี้ย
ไอเดียที่ทำมามันกลับเป็นอีก
มันกลับเป็นอีกอันนึงใช่
อันนึง
งั้นบางทีเนี่ยเวลาเราเราเราเจอเด็กที่ลังเลระหว่างสองสาขาเราจะบอกอย่างนี้ว่าลองลองไปนั่งรวม
ครับ อืม
evidence ของทั้งสองด้านสิ
อืม
บางทีคุณอาจจะเจอก็ได้ว่าคุณควรไปอันไหนมากกว่า
จะเห็นคำตอบชัดขึ้น ครับ
ครับ งั้นบางคนพอไล่ย้อนไปดูคุณไม่เจอ evidence อะไรเลย
อืม
ทีนี้อีกแบบหนึ่งคือพอคุณไม่เจอ evidence อะไรเลยปุ๊บเนี่ย ถ้าเวลามันเหลือก็ตั้งต้นทำก็ตั้งต้นทำไปฝึกงานที่ไหนจะอ่านหนังสืออะไรจะออนไลน์คอร์สอะไร
ก็ทำ อืม
จะทำไงให้เราเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตที่ไม่ใช่เรียนไม่ใช่เล่นไม่ใช่พักผ่อนเนี่ยมาหมกมุ่นกับเรื่องนี้ให้ได้
กลายว่านั่นเลยกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเริ่มให้เร็ว
ต้องเริ่มให้เร็วเพราะว่าของพวกนี้ต้องใช้เวลา เอาจริงๆอะครับ สมมุติเราบอกว่าอะอย่างบางคนเขาบอกว่าเคยทำ career test ละรู้แนวทางแล้วว่าน่าจะไปสาขานี้นะเนี่ย
ครับ
แต่การเดินทางจากจุดเนี้ยไปยังจุดนั้นอะ
อืม
คือคุณต้อง confirm ตัวเองอีกหลายเรื่องนะ คุณต้องไปลองทำนั่นไปลองอ่านนี่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือเวลา
ใช่ ใช่ อืม
มีเวลาน้อยคุณก็รวม evidence ได้น้อยคุณก็พิสูจน์ตัวเองได้น้อย
ครับ ครับ
ถ้ามีเวลาเยอะคุณก็จะทำได้เยอะอย่างเงี้ยครับ
เหมือนให้เราย้ำตลอดว่าจริง career test เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่จุดสุดท้ายไม่ใช่จุดฟันธงว่าคุณเป็นอะไรได้บ้าง
มันคือทางเข้า มันเป็นทางเข้าที่สำคัญ
ใช่มันคือทางเข้ามันคือจุดเริ่มต้นในการค้นหาตัวเองนะฮะ
มันคือจุดเริ่มต้น มันมันตัดสิ่งที่ไม่ใช่ทิ้งแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นนะคุณต้องค่อยๆเพิ่ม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 เข้าไป
ใช่ครับ ใช่
อ่า คือคุณมีจุดเริ่มต้นที่ถูกคุณจะไม่หลงทาง
ใช่
แต่แต่คุณจะเดินไปถึงได้คุณต้องทำบางอย่างเพิ่มด้วย
อืม
งั้นเวลาเป็นเรื่องใหญ่
เรานึกภาพดูว่าถ้าเกิดเราไปเริ่ม Personal Statement ตามเวลาที่คนส่วนใหญ่เริ่มกันก็คือ
ต้นเดือนสิบสาม
ต้นยี่สิบสาม
summer อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ามาถ้ามาพบปุ๊บพอเห็น draft แรกแล้วปุ๊บโอ้ดูเห็นแล้วประสบการณ์ตอนนั้นก็ขาดตรงนี้ก็ขาด
เออ
มันไม่มีเวลาทำแล้ว
มันไม่มีเวลาทำแล้วจะบอกว่ามันนั่งก็เขียนเขียนไปเขาบอกให้ใส่ชื่อหนังสือก็ใส่หนังสือใส่อะไรไปอ่ะ
ก็เขียนไปเฉย
คือถ้าเกิดว่าเอางี้ครับ ถ้าคนเขียนไม่อินอ่ะ
ๆอืม
อย่าหวังว่าคนอ่านจะอินนะ
ใช่
คือคนอ่านไม่อินก็จบละแล้วมันเริ่มจากคนเขียนไม่อินเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
งั้นก็จะอินได้ก็ต้องมีเวลาที่มากพอ ก็ต้องเตรียมตัวให้ให้ให้เข้มข้นให้หนักแน่นพอ
ครับ ครับแล้วก็วัตถุดิบก็อย่างที่ครูปองบอกไปนะครับว่าให้เตรียมอะไรมาบ้างเริ่มแต่เนิ่นๆครับ
ครับนี่ ครับ ใช่ เริ่มแต่เนิ่นๆครับผม